สวัสดีครับทุกคน คือเมื่อวานผมแอบไปเที่ยวมาครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมา recap แล้วก็เอาคลิปที่ไปถ่ายมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ คือเมื่อวานผม plan ที่จะไปเที่ยวทั้งหมด สี่ ประเทศด้วยกันครับ คือเป็น สอง วัน หนึ่ง คืนกับ สี่ ประเทศ คืออันแรกสวิตเซอร์แลนด์ที่ที่อยู่อยู่แล้ว ความจริงก็คือไม่นับก็ได้นะครับ ไปออสเตรีย แล้วก็ต่อลิกเทนสไตน์แล้วก็กลับไปที่อิตาลีครับ ก่อนที่จะวนกลับมาที่สวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น route ต่อๆกันนะนะ คือเมืองที่ผมไปเที่ยวในออสเตรียครับ มันเป็นเมืองที่ใกล้ลิกเทนสไตน์มาก และผมก็อยากเออไป explore ประเทศเล็กๆ ประเทศนี้ ก็เลยเป็นแผนทั้งหมด สอง วัน หนึ่ง คืนกับ สี่ ประเทศครับ ก็คือเมื่อวานตอนเช้าใช่ปะผมก็คือจะต้องรีบบึ่งไปขึ้นรถครับ เพราะว่าเราอยากใช้เวลาให้เยอะที่สุดกับการเที่ยว ก็เลยขึ้นรถไฟรอบแรกตีห้าสี่สิบสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด คือตื่นมาก็คือตีสี่ครึ่งแล้ว ก็คือแน่นอนครับผมต้องซิ่งจักรยานไปทุกคน แล้วประเด็นคือก่อนหน้านั้นนะฝนตกด้วย ก็คือถนนลื่นอีก แล้วคือฝนก็คือยังแบบปรอยๆลงมาอยู่ตลอดเวลานะครับ
มาถึงก็มาดูรอบรถไฟของเรานะครับ ของเราตีห้าสี่สิบสองโลซานเบิร์นซูริก แพลตฟอร์มสี่ฮะ
และนี่คือรถไฟขบวนแรกของทริปนี้นะครับ เอส บี บี เจ้าเก่าเจ้าดีเจ้าเดิมเจ้าเดียวมั้ง ก็คือวันนี้รอบเช้ามากนะ นี่คือรอบแรกจากที่เจนีวาไปซูริกนะครับ รอบแรกเลย คนก็จะน้อยๆหน่อย น้อยจริงๆเลย แล้วก็เดินขึ้นมาเลือกที่นั่งชั้นสองนะฮะ ก็แล้วแต่ใจเลยอยากนั่งตรงไหน ซึ่งวันนี้ Upper Deck ด้านบนว่างว่างเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งไปซูริกก่อนที่จะต่อไปที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ขอ ไปนอนต่อก่อนแล้วไม่ไหว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ f e l d ไม่รู้ออกเสียงยังไงที่นี่คือออสเตรียครับ แต่ว่าเราจะยังไม่เที่ยวออสเตรียนะฮะเราจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งคือตอนสามทุ่มนะครับ เพื่อที่จะนั่งรถไฟไปที่อิตาลีนะครับ แปลว่าตอนนี้เรามีเวลาประมาณตอนนี้ สิบโมงสามทุ่มสิบ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ประเทศแรกที่เราจะไปคือลิกเตนสไตน์ครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมฝนกำลังปรอยๆอยู่ ตอนแรกแบบตกหนักมาก ตอนนั่งรถไฟมาคิดว่าเฮ้ยเชียเอ้ยวันนี้แต้มบุญไม่เข้าข้างเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โอเค น่าจะพอเที่ยวได้ครับทำให้อากาศเย็นด้วย เดี๋ยวไปลิกเตนสไตน์กันครับ ออกจากสถานีก็จะเจอท่ารถบัสเลยนะครับ ทุกคนก็จะมีสายให้เลือกสรร ทุกคนผมมาลงรถตรงนี้ใช่ปะ แล้วผมก็กดดู map คือผมลงผิดลงเร็วไปนิดนึงครับทำให้ผมต้องรอรถสาย สิบเอ็ด ที่จะไปเนี่ยนานกว่าปกติจากที่ปกติลงรถปุ๊บแล้วขึ้นได้เลย กลายเป็นว่าพอมาลงตรงนี้ที่มันไม่ใช่แบบที่มันมีผ่านเยอะๆอะก็รออีกครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้คือไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบก่อสร้างข้างหลังแล้วก็ภูเขา เดี๋ยวเราจะนั่งรถต่อไปที่วาดูสนะครับเมืองหลวงของลิกเทนสไตน์ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน แต่ว่าอยู่ในลิกเทนสไตน์แล้วแหละแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่เมืองไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วาดูสแล้วนะครับ หลังจากรอรถมาเนิ่นนานก็นั่งเข้ามาแล้วนะครับ จากการเดินทางตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้นะครับ เกือบเกือบเที่ยง ใช้เวลาเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงด้วยกันในการมาถึงที่วาดูสครับ tram ต่อรถไฟสองต่อ ต่อรถเมล์สองต่อ แล้วก็เนี่ยกำลังเดินไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่สะพานแห่งหนึ่งในเมืองวาดูสครับ ซึ่งมันเป็นสะพานที่เขาบอกเก่าแก่ something ก็ไม่รู้อ่ะก็ก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มาเที่ยวรอบนี้นะครับ เป็นการเที่ยวแบบมีกึ่งกึ่งมี plan ก็คือผมอะ search ดูว่ามันมีที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้าง สิ่งที่ผม search ก็ Google ง่ายๆเลย place to visit in Liechtenstein แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา ผมก็เลือกจากรูปว่าที่ไหนน่าไปบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย เออแต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกเมืองค่อนข้างน่ารักนะ ดูดิ หมายถึงว่ามีวิวภูของภูเขาอะไรเงี้ย มีความใกล้เคียงสวิตเซอร์แลนด์แต่เป็นภูเขาคนละแบบ หรืออาจจะแค่เพราะว่าฝนเพิ่งตกเสร็จ มันก็เลยให้ feel คนละแบบแบบเขียวชอุ่มชุ่มชื้น เศษซากอารยธรรมใหญ่โตมากอยู่กลางถนนแบบนี้เลยเหรอ และใช่แล้วครับที่นี่คือที่แรกที่เราจะมาครับ ชื่อว่า Old Rhine Bridge ครับ เป็นสะพานเก่าแก่ของที่นี่นะ ที่เรา Google แล้วมันขึ้นมา แต่น้ำค่อนข้างแห้งนะดูดิ เห็นหินเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยอ่าเข้าใจแล้วทุกคนด้วยความที่ลิกเทนสไตน์นะครับ ติดกับสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นสะพานนี้ก็เลยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างลิกเทนสไตน์และสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นตอนนี้ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้แปลว่าฝั่งนี้คือลิกเทนสไตน์ฝั่งนี้คือสวิตเซอร์แลนด์ เอ้ย เท่เท่ผมว่ามันมีความ feel like สะพานแม่น้ำโขงบ้านเราเหมือนกันนะ เชื่อมไทยลาวอะไรอย่างเงี้ย เชื่อมสองประเทศเข้าด้วยกันคุณเห็นนั้นไหม ได้ร่องรอยอารยธรรมแล้วครับ หมายถึงว่าบุคคลผู้สร้างอารยธรรมน่าจะเป็นม้า เออ ก็ว่าทำไมมาถึงอยู่กลางถนน คือด้วยความที่บ้านเมืองเนี้ยเป็นอะไรเป็นประเทศเล็กๆ แล้วก็รถเมล์ไม่ค่อยวิ่งถี่ เมื่อเทียบกับที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ก็เลยจะต้องเดินเอาซะเยอะ เพราะว่ารถแต่ละเที่ยวเนี่ยห่างกันเกือบๆชั่วโมงเลยอะ ทำไงถึงจะได้ขึ้นรถคันนี้น่ารักจัง นี่คือสัญลักษณ์ว่าเราถึงประเทศลิกเทนสไตน์เหรอ <laughs> ก็คือธงชาติเขานั่นเองครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่คือที่ไหน ตรงนู้นคือปราสาทวาดูสครับ ซึ่งผมคิดว่าจะไปนะตอนแรก แต่ไม่รู้ตอนนี้จะไปไหม ดูดิ มันสูงมากเลย ต้องเดินขึ้นไปอะทุกคนดูทางขึ้นดิ โคตรชันเลย ชันแบบชันมากๆ ตอนแรกผมจะถอดใจแล้วนะ ผมเดินมาทาง shopping center แล้ว แล้วก็เดินหาของซื้อว่าจะซื้อกินหรือว่าซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ย สักพัก เอ้า มีป้ายบอกว่า ทางนี้ขึ้นไป castle ได้นะ อ่ะ ลองแกล้งเดินขึ้นมาหน่อยก็ได้ แล้วก็มาเจอความชันมากๆตรงนี้ ก็ไหนๆขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปให้มันสุดเนาะ มาแล้วทั้งที เราแทบจะเห็นเกือบทั้งเมืองแล้วนะ ยังขึ้นมาไม่สุดเลย แล้วดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่ารักมากเลย เขียวๆขาวๆ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าเห็นรูปแล้วน่าจะเป็นปราสาทก็เดินตามๆไปเถอะเนาะ ฉันไปเบิดอีกอยุติสูฉันมาเมื่อยแท้ล่ะทำไมสั้นแบบนั้นฮะโอ้ยมีน้ำด้วย น้ำตก ปรากฏหน้าคว่ำอุ้ยเย็นเย็นเย็นมาก มันคืออีหยังล่ะเฮ้อสู คือบักทันบ้านเฮาแท้คันเฮากินมันสิเบียบ่พุ่นน่ะ แดงจึ่งครึ่งเต็มต้นไปเบิด แวะให้ข้อมูลนะครับ ก็แค่มาอ่านให้ฟังนะครับ ประเทศนี้นะครับ มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ สอง ใน สาม ของประเทศเป็นพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยภูเขานะครับ ถูกแบ่งแยกออกเป็นฝั่งบนนะฮะ ก็คือฝั่งของบาดูสนะครับ แล้วก็ไม่รู้ครับ อ่านดูนะครับ แล้วก็นี่คือน่าจะเป็นธงประจำเมือง คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์แหละ ที่มีธงประจำเมือง เห็นไร่เขียวๆตรงนั้นไหมครับ นั่นคือไร่องุ่น แล้วก็ตึกแดงๆนะ ตรงนั้นอะเนี่ยๆตรงเนี้ย คือร้านไวน์นะ ซึ่งเราจะไปกันวันนี้นะครับ เขาบอกว่าไวน์ดัง ดังไม่ดังไม่รู้ รู้แต่ Google แล้วเจอ ถึงแล้วทุกคน แล้วมีทางให้รถขึ้นด้วยนะ งงมาก ขึ้นจากไหนวะ แต่ไม่รู้มีขนส่งสาธารณะขึ้นมาไหมอะไม่น่ามี ก็ขึ้นมาก็รู้สึกว่าโอเคนะทุกคนก็ก็สวยดีไอ้ถนนโค้งๆอ่ะแต่ว่าเสียดายแอบเสียดายตรงที่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปข้างในปราสาทได้ก็เลยแบบ อยากไปเห็นว่ามุมวิวของปราสาทที่อุตส่าห์มาสร้างข้างบนเนี้ยมันเห็นวิวข้างล่างสวยขนาดไหนอะครับ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ ในเมื่อมันเข้าไม่ได้ก็ move on ต่อไปครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ไร่ไวน์ที่ว่ากันนั้นนะครับ ก็เดินลงเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็อ้อมไปตรงให้มันใกล้ที่สุดนะครับ ก็เปิด map เหมือนเดิม อย่างที่บอกขนส่งสาธารณะที่นี่คือไม่ค่อยถี่นะครับ ก็เลยจะต้องเดินเอาซะเยอะ รู้สึกใช้ตั๋วไม่ค่อยคุ้มเลยอะสิบสองฟรังหนึ่งวัน นี่ครับทุกคนเราเดินมาเรื่อยๆใช่ปะเราก็มาโผล่แล้ว นี่คือไร่ไวน์ที่เราว่าฮะอืมกว้างพอสมควร แล้วก็ตรงนั้นคืออาคารที่เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะฮะ น้องแบบหน้าตาไม่เหมือนองุ่นที่ใช้กินน่ะ หรือว่ามันยังไม่โตเต็มที่วะถึงแล้ว ทุกคนเห็นป้ายรถเมล์ที่อยู่ข้างหลังผมปะ แม่งจู่ๆเหมือนแบบระบบ multiverse คือก็รอรถไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาบอกว่าอีกสิบสองนาทีไล่ถอยหลังไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายมันบอกว่าโอเคเนี่ยรถกำลังมาแล้วไอเชี่ยแล้วก็มาเลยข้างหลังกูนี่แหละ multiverse ไม่ละมึง ก็คือจะให้วิ่งกลับไปก็ไม่ทันแล้วไงคนมันจะซวยอะเนาะ คืออย่างนี้เรื่องราวมันมีอยู่ว่ามันบอกว่าอีกสิบสองนาทีแล้วก็ไล่ถอยหลังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบอกว่าเนี่ยรถมาแล้ว แต่แม่งรถก็ยังไม่มาเว้ย ผมก็เลยแบบฮะเกิดอะไรขึ้นสงสัยกำลังมาแหละอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งพอไปดูป้ายที่เอ่อสถานีเอ่อ bus stop อีกทีหนึ่งอะ มันบอกว่าอ้าวขึ้นเป็นคันถัดไปแล้วอีกยี่สิบกว่านาที ผมก็เลยแบบฮะ นี่มัน multiverse เหรอแบบรถเมล์มาในอีกมิติหนึ่งเหรอแล้วเราไม่เห็นอย่างนี้เหรอ แล้วผมก็เลยแบบอ่ะนั่งรอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนั่งรอเกือบห้านาทีทุกคนคืออีกคันที่ขับผ่านไปนี่แหละ นั่งรอเกือบอีกห้านาทีผมก็เลยคิดว่าระบบแม่งคงเอ๋อแหละผมก็เลย ตัดสินใจเดินไปแล้วกัน ปรากฏเป็นไง เดินออกมาปุ๊บ รถเมล์มาปั๊บ คนเราต้องซวยขนาดนี้ไหม คือปกติระบบขนส่งสาธารณะอย่างเงี้ยมันควรจะอัปเดตตารางแบบ real time ใช่ปะแต่เนี้ยผมเดาว่ามันน่าจะแค่เซตตารางเอาไว้ ว่าให้มันเป็นเวลาเท่านี้นาฬิกาของทุกๆวันนะแต่มันไม่ได้อัปเดต real time ตามรถตามรถที่วิ่งจริง น้อง เฮ้ย เขาเดินมาหาเรา เอ้ยทุกคนน้องเดินมาหาเราจริงๆด้วยเอ้ยจะไม่ขวิดกันใช่ไหม ไม่เอานะ กลัวนะ แบะอ๋อทุกคนผมโดนช็อตผมมาเพิ่งรู้ว่าอีรั้วเนี่ยคือรั้วไฟฟ้า ผมจะถ่ายรูปแล้วมือผมไปโดนแมะเข้าไป มีหน้าล่ะน้องถึงแบบอยู่ในขอบในเกณฑ์ ตอนนี้วาร์ปกลับมาอยู่ที่ฝั่งออสเตรียแล้วนะครับทุกคน ก็ใช้เวลาอย่างละครึ่งครึ่งนะอย่างที่บอกเรามีเวลาสิบชั่วโมงอยู่ที่ออสเตรียและลิกเทนสไตน์ ตอนนี้อีกห้าชั่วโมงก็เลยมาอยู่ที่ออสเตรียนะครับแล้วก็ความจริงที่ลิกเทนสไตน์ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับในใน Google ที่เขาแนะนำมาถ้าไม่ได้ไปแบบ dig deeper หรือว่าไปเขาเรียกอะไร hidden gem หาเองซึ่งมันไม่สามารถทำได้กับเวลาที่ผมมีนะครับ ก็ตอนนี้มาที่ออสเตรีย เมือง เฟลเคิร์ช ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ก็คือเพิ่งผ่านโซนที่เป็นเหมือนแบบโอทาวน์แล้วก็มีร้านขายของเยอะแยะมากมายคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเย็นที่นั่นก่อนที่จะขึ้นรถไฟนะครับ เออของเยอะดีอารมณ์เหมือน feel like Old Town เจนีวาเหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้คืออะไรนะครับแต่ว่าความรู้สึกเหมือนจะเป็นเขื่อนนะก็คือมีน้ำที่เยอะแล้วก็น้ำน้อยๆฝั่งนู้นนะ ยาวไปตรงนี้แล้วก็เป็นสะพานภูเขาอะไร
เหมือนจะเป็นโบสถ์แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าได้ด้วยไหมฮะ
เฮ้ยเข้าได้
ก็คือตอนนี้โผล่เข้ามาที่โบสถ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งก็ ก็ก็น่าจะเป็นโบสถ์คริสต์ทั่วๆไปเหมือนเหมือนกับที่อื่นนะครับ ซึ่งไม่มีใครเลย ผมคนเดียวแล้วก็ ก็ไม่มีความรู้เรื่องศิลปะแบบคริสต์แบบโรมันแบบอะไรก็ไม่รู้อะ ใช้คำพูดยังใช้ไม่ถูกเลย แต่ก็สวยดีครับ ไม่ได้โอ่อ่ามากนะ แต่ว่าดูเหมือนแบบเป็นวัดประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ย ที่ใหญ่มากๆพอสมควร ถ้าสมมติเป็นวัดไทยแล้วไม่มีใครอย่างเงี้ยหลอนนะ ใครอะ ใครอยู่ตรงนี้ ใครเล่นเพลง เหมือนเสียงมาจากข้างบนน่ะ
คือตอนแรกอะผมจะออกจากที่ เฟลเคิร์ชตอนสามทุ่มใช่ปะ แล้วก็จะไปถึงที่มิลานอะคืออีกเช้าวันหนึ่ง นั่นคือแผนแรก แต่ทีนี้พอเราอยู่ในเฟลเคิร์ชแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเมืองมันก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วเราก็เหนื่อยแล้วเรายิ่งอยากไปถึงมิลานเร็วๆเราจะได้ไปพักผ่อนนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนเที่ยวรถไฟเป็นเที่ยวห้าโมงห้าโมงสี่สิบสี่ เพื่อที่จะไปมิลานแล้วก็ นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะได้เที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำการเปลี่ยนแผน ทีนี้พอทำการเปลี่ยนแผนก็เท่ากับว่าผมต้องจองตั๋วเพิ่ม ผมก็ทำการจองตั๋วไปทำการจองที่พักปลายทางที่มิลานไป เรียบร้อยขึ้นรถไฟ อย่างแรกที่เริ่มหายนะแล้วคือรถไฟ สิบเจ็ด ซี ซี ผมจะต้องไป transit ที่ซูริกมีเวลา transit ทั้งหมด สิบสาม นาที ปรากฏรถไฟแม่ง delay
นี่ทุกคนผมต้องขึ้นรอบนี้ครับ ไปซูริก สิบเจ็ด สี่สี่ แต่ late เป็น สิบเจ็ด ห้าสาม ตอนแรกจะมีเวลา transit สิบสี่ นาที ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะ เหลือแบบหลักหน่วยแล้ว จะทันไหมวะ
delay ประมาณสิบนาทีได้ เท่ากับว่าผมจะเหลือเวลา transit สามนาทีนั่นคือในหัวละ กูต้องวิ่งแบบเปิดเช็คทุกอย่าง ผมก็เลยเปิดเช็คจากแอปว่าเฮ้ยผมต้องไปแพลตฟอร์มไหน พอเช็คปั๊บเห็นแล้วว่าเฮ้ย รถไฟที่มิลานยังจะต้องใช้เอ่อ หน้ากากอนามัยนะครับผมก็เลย ทำการไปหาซื้อหน้ากากอนามัยมาเพื่อเตรียมพร้อม เพื่อเสียเงินไปอีก ยูโรหนึ่งประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นค่าจองตั๋วก็สิบ สิบสามยูโรมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมีอีกตั๋วหนึ่งอะครับที่มันใช้ลดได้นะครับ สิบสามยูโรกว่าๆตีเป็นสิบสี่ค่าแมสอีกหนึ่ง เป็นสิบห้าค่าที่พักอีกยี่สิบกว่าผมตีเป็นยี่สิบห้า เป็นสี่สิบยูโรทั้งหมดที่ผมจ่ายไปในการเปลี่ยนแผนครั้งนี้นะครับเพราะว่าก็ ก็จะได้แบบรีบพักผ่อนปรากฏว่าพอขึ้นรถไฟมาโอเคแม่ง delay แล้วใช่ปะเราคิดว่ามันก็คงแบบ ไปถึงมีเวลาสามนาทีการวิ่งเปลี่ยนสถานีก็คงทันแหละปรากฏก่อนถึงซูริกเขาก็จะจอดที่สถานีอื่นใช่ไหมพอจอดที่สถานีอื่น ปรากฏว่ามีการตรวจพาสปอร์ตเกิดขึ้นคือตำรวจขึ้นมาตรวจทีละคน
แม่งยิ่งช้าไปกว่าเดิมอีกจนกระทั่งเมื่อกี้ครับเพิ่งออกมาก็มีถ้าเป็นเครื่องบินก็คือกัปตันใช่ปะประกาศว่าเราจะไปถึงที่ซูริกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีช้ากว่ากำหนดทั้งหมดครึ่งชั่วโมงครับจากเดิมที่มีเวลาต่อ สามนาทีกลายเป็นว่าติดลบเท่ากับว่าผมตกรถไฟรอบที่จะไปมิลานในเย็นวันนี้ เคว้งเลยทีเนี้ยก็แบบเชี่ยทำไงวะผมก็ลองเช็คดูก่อนว่ารอบจากที่ซูริกไปมิลานมีอีกทีเมื่อไหร่ปรากฏไม่มีแล้วเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนอกนั้นจะต้องเป็นแบบตอนเช้าตรู่อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าผมก็ต้องเสียโรงแรมทิ้งฟรีๆหนึ่งคืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียรถไฟทิ้งหนึ่งเที่ยวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยตัดสินใจว่าไม่งั้นน่ะคือถ้าผมรอขึ้นรถไฟเที่ยวเช้าเงี้ยผมก็ต้องไปเสียค่าที่พักเพิ่มที่ซูริกอีก ซึ่งมันเสียในเสียในเสียอย่างเดียวเลยเราเลยคิดว่าผมจะกลับเจนีวานะครับทุกคนจากตอนแรกจะเป็นทริปสองวันหนึ่งคืนก็เป็น one day trip ที่เสียเงิน เล่นๆสี่สิบยูโร จากการต้องการเปลี่ยนแผน เราไม่ได้ผิดนะเอาจริงทั้งหมดเราแบบวางแผนดีหมดเลยอะเพราะว่ารอบที่แล้วที่ไป Oeschinen Lake อะครับผมก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเรื่อยๆเพราะว่าตั๋วของเรามันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับผมซื้อเป็น Eurial Pass มาซึ่งมันแบบเปลี่ยนได้ unlimited อยู่แล้วครั้งนี้ผมก็เลยใช้แบบนั้นเหมือนเดิมคือความผิดมันอยู่ที่รถไฟแม่ง delay อะ เศร้าอ่ะ อาทิตย์นี้คือแย่ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ยถึงซูริกเดี๋ยวผมลองเดินลงไปดูสถานีลงไปดู station ที่ตัวเองจะต้องไป เผื่อแบบ รถไฟไปมิลานไม่มี delay ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบฟลุกได้ไป
คือตอนนี้ถึงซูริกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูชานชาลาเจ็ดก่อน ว่ายังอยู่หรือเปล่า ดูดิชานชาลาเจ็ดเหมือนจะไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนเป็นโลสลูเซนกับอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่มิลานนะ เห็นแล้วชานชาลาเจ็ด และแน่นอนที่สุดว่าผมตกรถไฟไปมิลานครับ ตามคาดแผนสำรองได้ใช้แล้วก็คือ กลับเจนีวากันครับวันไปเจอกันเจนีวาครับทุกคน เจนีวานะครับสองทุ่มสี่ แพลตฟอร์มสามสิบสองครับ
นั่นแหละครับทุกคนสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาที่นี่ครับเจนีวามาพักผ่อนแล้วก็ปล่อยจอย จากที่จะเป็น สี่ ประเทศ สอง วัน หนึ่งคืนก็เหลือแค่ สาม ประเทศ one day trip ครับอีเวนต์คือเกิดไม่พักไม่ผ่อนเลยเป็นการเที่ยวยุโรปคนเดียวครั้งแรกที่อีเวนต์จัดเต็มให้ผมมากๆเอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye.